ลื่นลื่นฮะกระดูกมันกระดูกกระดูกมันหัก
ตั้งดีกว่า ครับ ผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักครับ วันนี้พรรคก้าวไกลนะครับในนามของผมณัฐวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล วิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคก้าวไกลรองศาสตราจารย์ดรสุรวาททองบุ และสสมานพคีรีภูวดลในฐานะที่เป็นคณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของพรรคก้าวไกลนะครับ ผมขออนุญาตแถลงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับวาระการประชุมรัฐสภาในวันนี้ซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนคงทราบดีว่าการประชุมรัฐสภาในวันนี้มีวาระสำคัญที่จะพิจารณาอยู่สองเรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกก็คือร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ และเรื่องที่สองก็คือร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ครับสำหรับร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินั้นได้มีการอภิปรายกันมาครบถ้วนสมบูรณ์ในช่วงปลายของสมัยประชุมที่แล้วซึ่งถ้าพี่น้องสื่อมวลชนได้ติดตามการอภิปรายก็คงทราบถึงประเด็นและจุดยืนของพรรคก้าวไกลในการอภิปรายพรบฉบับนั้นครับ สิ่งที่พรรคก้าวไกลเห็นและเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีการแถลงในวันนี้เราพบเงื่อนไขหรือเงื่อนงำในพรบการศึกษาแห่งชาติอยู่ทั้งหมดสี่ประการใหญ่ด้วยกันครับ ประการที่หนึ่งก็คือเป็นประเด็นเรื่องของหลักการว่าการแก้ไขพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้นั้นจะเป็นการปฏิรูปการศึกษาเป็นการปฏิรูปที่ไปถึงนักเรียนที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดของการศึกษาหรือไม่นั่นเท่ากับว่ามีปัญหาในเชิงหลักการครับ ประการที่สองก็คือประเด็นในเรื่องของกระบวนการว่ากระบวนการยกร่างพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับนั้นเกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วมของครูของบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนนักเรียนซึ่งเป็นคนที่สำคัญที่สุดในร่างพรบฉบับนั้นหรือไม่ ประการที่สี่เป็นเรื่องของเนื้อหาครับของพรบการศึกษาแห่งชาติว่าตอบโจทย์การศึกษาที่เข้าใจปรัชญาของการศึกษาเข้าใจตัวนักเรียนที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดของพรบการศึกษาหรือไม่และก็ประการที่สี่ครับเป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งว่าร่างพรบการศึกษาแห่งชาติซึ่งมีเพื่อนสมาชิกสสเข้าชื่อกันมากกว่ายี่สิบคนไม่ว่าจะเป็นร่างของพรรคก้าวไกลหรือร่างของพรรคการเมืองอื่นหลายฉบับนั้นไม่อาจถูกเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้ซึ่งทำให้กระบวนการในการประชุมนั้นไม่สมบูรณ์ครับ ไรก็ตามครับในวันนี้นะครับพรรคก้าวไกลจำเป็นที่จะต้องมีการแถลงการเพื่อยืนยันจุดยืนของเราต่อร่างพรบการศึกษาแห่งชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในท่านแรกรองศาสตราจารย์ดรสุรวาททองบุจะพูดถึงปรัชญาของการศึกษา และพูดถึงประเด็นในฐานะที่เคยเป็นครูและเคยเป็นครูของครูว่ากระบวนการทั้งหมดเนื้อหาทั้งหมดนั้นขัดหรือแย้งต่อปรัชญาการศึกษาที่สำคัญที่สุดอย่างไรและในลำดับถัดไปนะครับ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรโฆษกพรรคก้าวไกลจะแถลงจุดยืนของพรรคก้าวไกลในการลงมติต่อร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ซึ่งเป็นมติที่เป็นเอกฉันท์จากที่ประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลทั้งหมดเมื่อวานที่ผ่านมาครับนั้นในลำดับถัดไปผมขออนุญาตเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรสุวาททองบุสสบัญชีรายชื่อพูดถึงเรื่องของปรัชญาการศึกษาและพูดในฐานะของครูของครูครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
กับเรียนพี่น้องสื่อมวลชน ที่เคารพครับ เอ่อเรียนว่าผมเองนะครับเคยเป็นประธานอนุกรรมาธิการพิจารณากฎหมายการศึกษาของกรรมาธิการสามัญนะครับการศึกษา ได้พิจารณากฎหมายฉบับนี้ทุกตัวอักษรทุกมาตรา นะครับ แล้วก็ทราบดีว่า ร่างพระราชบัญญัตินี้ นะครับกำเนิดมาจากคสช.ซึ่งแต่งตั้งกอปสหรือคณะกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูป การศึกษานะครับขึ้นมานะซึ่งเป็นไปในลักษณะที่ เป็นการ อาศัยหลัก ของคสช.ซึ่งเป็นไปในแนวของการสืบทอดอำนาจของเผด็จการ รวมศูนย์อำนาจนะครับ แล้วก็ใช้กฎหมายในการควบคุม ปกครองคนเท่านั้นนะครับ นี้ครับว่าการศึกษานั้นเป็นไปเพื่อพัฒนาคนและให้คนไปพัฒนาชาติถ้าเราต้องการให้ประเทศ ไปในทิศทางไหน ก็ต้องกำหนด ปรัชญาของการศึกษาไปในทิศทางนั้นนะครับวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงเกิดการแข่งขันกันมากทั้งวิทยาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือเปลี่ยนแปลงในเชิงกายภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องการให้ คนไทยที่จะเป็นพลเมืองไทยและพลเมืองโลกเนี่ยนะครับอยู่ในสังคมโลกได้อย่าง สามารถในการแข่งขันกับเขาได้นั้นจะต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้น นะครับมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีอิสระที่จะคิด มีเสรีภาพที่จะคิดและสร้างสรรค์สร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับจึงจะ อยู่ในสังคมโลกแข่งขันกับสังคมโลกนี้ได้ แต่ว่าพระราชบัญญัตินี้เป็นไปเพื่อ รัฐชาตินิยมมากกว่านะครับเป็นไปเพื่อการปกครอง นะครับให้ เชื่อให้เสื่อง ให้ซึมมากกว่าที่จะริเริ่มสร้างสรรค์เพราะนั้นจึงนี้จึงเป็นปัญหาและวันนี้วิทยาการและเทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปมากนะครับพระราชบัญญัตินี้ก็ยัง ไม่ได้เปิดโอกาสให้มีความยืดหยุ่นให้มีความผสมผสานให้ก้าวหน้า ตามไปกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นระบบการศึกษาวิธีการจัดการศึกษา แหล่งเรียนรู้ทั้งหลายนะครับ รวมทั้ง ปิดกั้นหรือกดทับนะจำกัดเสรีภาพในการเรียนรู้นะครับลงรายละเอียดจนเกินไปในลักษณะที่ เชื่อในความเชื่อทางวิชาการซึ่งอาจจะมีข้อขัดแย้งหรือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดแต่เอามากำหนดไว้เป็นกฎหมาย เช่นบอกว่าอายุเท่านี้ต้องเรียนเรื่องนี้อายุเท่านี้ช่วงนี้ต้องเรียนเรื่องนี้ซึ่งแท้จริงแล้ว ในปัจจุบันนี้พัฒนาการการเรียนรู้นี่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นอนุบาลหรือชั้นเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้มากกว่าชั้นสูงๆด้วยก็ได้ในบางเรื่อง นะครับนอกนั้นนะครับที่สำคัญคือการลดทอนและด้อยค่าวิชาชีพครูลงหลายประการนะครับแม้ว่าครูจะออกมาคัดค้านจำนวนมาก แล้วก็มีการแก้ไขแต่เพียงแก้ไขเพียงปกหน้าแต่เนื้อข้างในเราไม่ได้แก้ไขนะครับการที่ทำให้วิชาชีพไม่มีไม่เป็นวิชาชีพเป็นเพียงองค์กร ครูเท่านั้นนะครับรวมทั้งครูของรัฐ นะครับในพระราชบัญญัตินี้ก็ไม่ได้รับรองว่าจะต้องเป็นข้าราชการ นะครับเพียงแต่บอกว่าให้ได้รับค่าจ้างเงินเดือนนี่เทียบเคียงกับข้าราชการ ซึ่งพระราชบัญญัติเดิมนั้นกำหนดว่าค่าจ้างค่าตอบแทนของครูนี้ จะต้องควรค่าและเหมาะสมกับความเป็นวิชาชีพชั้นสูงซึ่งมันสูงกว่าข้าราชการอื่นนั้นนั่นคือพระราชบัญญัติเดิมนะครับแต่ว่าเหตุใดพระราชบัญญัติใหม่เนี่ยจะต้องรักษาสิ่งที่ดีอยู่แล้วหรือเพิ่มพูนให้ดีให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นแต่กลายเป็นถอยหลังลงไปนะครับ นอกนั้นเรื่องโครงสร้างการบริหารนะครับ ยังมีความชัดเจนว่าย้อนหลังกลับคืนไปเป็นการรวมศูนย์อำนาจนะครับเอาอำนาจทุกอำนาจไปไว้ที่สภานโยบายโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยจะเกิดความยุ่งยากมาก รวมทั้งพระราชบัญญัติเนี่ยยังมีความไม่ชัดเจนสับสนในโครงสร้าง ที่มีอยู่วันนี้จะต้องยุบไป นะครับแล้วจะให้ เขาไปอย่างไรก็ไม่มีความชัดเจนเพราะว่า พระราชบัญญัตินี้ยกเลิกพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ สี่สิบสอง เพราะนั้นกองทุนก็ตามสำนักงานก็ตามคณะกรรมการก็ตามสภาคณะกรรมการต่างๆตามพระราชบัญญัติ สี่สิบสอง นั้นน่ะ จะให้อยู่อย่างไรก็ไม่มีความชัดเจนแต่อำนาจของ หน่วยงานและคณะกรรมการเหล่านี้ไปอยู่ที่สภานโยบายกันหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่มีความชัดเจนนะครับเรื่องโครงสร้างบริหารการ รวมทั้งมี เรื่องของอิสรภาพของสถานศึกษานะครับซึ่ง เดิมนั้นกฎหมายให้สถานศึกษา ของรัฐเนี่ยเป็นนิติบุคคลนะครับทุกโรงเรียน แต่พระราชบัญญัตินี้กลับถอยหลังเป็นว่าอาจเป็นเพียงนิติบุคคล แต่มีข้อที่มาตราบางมาตราบอกว่าให้อิสระโรงเรียนนะครับแต่ว่าอำนาจทั้งหลายไม่ได้อยู่ที่สถานศึกษาและก็ไม่เป็นนิติบุคคลเพราะฉะนั้นมีความย้อนแย้งไม่ชัดเจนกันมากมายนะครับ และที่สำคัญนะครับเนื้อหาของพระราชบัญญัตินี้ไม่ครอบคลุมการจัดการศึกษาทั้งหมด อาชีวะจะเป็นอย่างไรยังไม่ชัดเจน อุดมศึกษาจะเป็นอย่างไรก็ไม่มีความชัดเจน รวมทั้งการจัดการศึกษาโดยกระทรวงทบวงกรมอื่นๆนะครับ ก็ไม่มี การเปิดทางไว้ว่าจะให้เป็นอย่างไร ครับ ท่านสื่อมวลชนครับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมเรียนว่าที่สำคัญอย่างยิ่งคือพระราชบัญญัตินี้นี่ ขาดการมีส่วนร่วม ท่านจะเห็นว่าในยุคแรกที่ร่างเสร็จนั้นน่ะนะครับ มีความพยายามจะนำเข้าสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วย นะครับ แล้วก็จะเข้าสภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาเนี่ยเมื่อไวๆนี้ก็ถูกคัดค้าน โดยองค์กรครู และก็สภาคณบดีครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์รวมทั้งนักเรียนหลายๆกลุ่มก็ออกมาคัดค้านนะครับ แต่ก็ไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไข ในประเด็นที่สำคัญไปแก้เพียงเล็กน้อย รวมทั้งผมเองเป็นประธานคณะกรรมอนุกรรมาธิการพิจารณาเรื่องนี้ แล้วก็ได้พัฒนาแก้ไขแล้วนะครับ ตามข้อเรียกร้องข้อกังวลของกลุ่มต่างๆ แล้วก็ มีการนำเสนอพระราชบัญญัตินี้ที่แก้ไขปรับปรุงแล้วเข้าสู่สภารวมทั้งพรรคอื่นๆ ก็นำเอาร่างเดียวกันนี้ไปเสนอนะครับ ที่ผมเป็นประธานพิจารณา แต่ว่านายกรัฐมนตรีได้ปัดตกไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็ เป็นเรื่องที่เรากังวลมาก ถ้าหากพระราชบัญญัตินี้ ได้รับการรับหลักการและก็คงจะยุ่งยากนะครับ เป็นพระราชบัญญัติที่ถอยหลังจาก สี่สอง ด้วยซ้ำนะครับ แม้ว่าจะมีข้อดีบางประการนะครับ แต่ว่ามันยังย้อนแย้งกันอยู่ครับ อันนี้ทางพรรคก้าวไกลเลยมีจุดยืนตามคำอภิปรายว่า เราไม่อาจจะรับหลักการของพระราชบัญญัตินี้ได้ครับ
ครับ ในส่วนของ มติของพรรคก้าวไกลนะครับ คือผมคิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับตลอดจนประชาชนทุกคนที่ใส่ใจในเรื่องของการศึกษาของประเทศนะครับ ก็คงจะได้ยิน คำพูดเสมอนะครับว่าการศึกษาในโลกยุคใหม่เนี่ยนะครับ หนึ่งในทักษะที่ระบบการศึกษาต้องเหนี่ยวนำให้เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนให้ได้นะครับนั่นก็คือ critical thinking นะครับหรือทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับหรือ creativity นะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเด็กๆไม่ได้รับการปกป้องสิทธิเสรีภาพ และไม่ได้รับการคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ซึ่งพรรคก้าวไกลไม่พบ การให้ความสำคัญในเรื่องสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเด็กหรือผู้เรียนในร่างพระราชบัญญัตินี้เลย แม้แต่ครูผู้สอนเองก็ไม่พบข้อความใด ที่เป็นหลักประกันของเสรีภาพทางวิชาการ ไม่มีอิสระไม่มีอธิปไตยในการจัดรูปแบบการสอนที่ยืดหยุ่นหลัก ไม่พบว่า ไม่พบไม่มีอิสรภาพในการจัดรูปแบบการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น หลักสูตรและการประเมินผลยังคงตึงตัว ไม่มีความพยายามที่จะคืนเวลาให้กับนักเรียน ไม่มีความพยายามที่จะลดภาระงานธุรการเพื่อคืนครูสู่ห้องเรียน เป็นร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่ไม่ที่ไม่ไว้วางใจครูทั้งทั้งที่ครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง แทนที่ร่างพระราชบัญญัตินี้จะเปิดโอกาสเปิดกว้าง ให้กับวงการการศึกษากลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่มีพันธนาการเต็มไปหมด ขยับได้เพียงแค่อิริยาบถที่ผู้มีอำนาจต้องการเท่านั้น ร่างพระราชบัญญัตินี้ ยังไม่มีการกระจายอำนาจ ไม่ได้ให้บทบาทกับท้องถิ่น และคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างที่ควรจะเป็น ซ้ำร้ายยังมีความพยายามที่จะรวมศูนย์อำนาจไปที่คณะกรรมการนโยบายการศึกษาแห่งชาติ ที่พยายามจะครอบงำการศึกษาของประเทศ โดยปราศจากการโอบรับความแตกต่างทางศาสนา และวัฒนธรรมตลอดจนละเลยที่จะพูดถึงความเท่าเทียมกันในมิติในมิติต่างๆเช่นความเท่าเทียมกันทางเพศเป็นต้น ไม่มีความชัดเจนในการจัดการศึกษาสำหรับกลุ่มเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ และกลุ่มเด็ก ที่มีที่เป็นผู้ผู้มีข้อจำกัดทางกายภาพต่างๆนอกจากนี้หากพูดถึงผลสัมฤทธิ์สุดท้ายของการศึกษาในโลกยุคใหม่ อย่างในกรณีของประเทศในกลุ่ม โอ อี ซี ดี ต่างมุ่งไปที่ การทำให้การศึกษาสามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชากร หรือที่เราจะคุ้นกันในลักษณะว่า Well-being สองพันสามสิบ แต่ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย สวัสดิภาพทั้งกายและใจของนักเรียน รวมทั้งไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการกลั่นแกล้งรังแกและอำนาจนิยมภายในสถานศึกษาเลย ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตที่ดีภายในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นโภชนาการสุขอนามัย เป็นร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างที่ควรจะเป็น สำหรับเรื่องสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ แม้ว่าร่างฉบับนี้ จะมีการกล่าวถึง แต่ร่างพรบฉบับนี้กลับมองสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเพียงวัตถุประกอบการเรียนการสอนเท่านั้น ไม่ได้ให้ความสำคัญในมุมมองของความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงแหล่งข้อมูลต่างๆและการแบ่งปันความรู้ในรูปแบบของโลกยุคใหม่ โดยสรุปแล้วครับเมื่อวานนี้พรรคก้าวไกลมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ยืนยันว่าร่างพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้หากพิจารณาในเชิงของปรัชญาการศึกษาและพลวัตของโลก ยังถือว่าล้าหลังกว่าพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้วยซ้ำ ด้วยเหตุนี้ในวาระที่หนึ่งพรรคก้าวไกล จึงมีมติเอกฉันท์ไม่รับร่างพรบการศึกษาฉบับนี้นะครับขอบพระคุณครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
รีบไปโหวต รีบไปรีบไปโหวต
งั้นก็ เดี๋ยวต้องรีบไปโหวตนะครับขอบพระคุณครับ